เมื่อในเมื่อมันห่างต้นยางเฮาก็สิใหญ่ ในเมื่อต้นยางเฮาใหญ่ น้ำยางมันก็ออกหลาย มันเป็น step step ตามมาเลยครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องความห่างของยางพารานะครับเนาะ ส่วนยางพาราต้องการความห่าง ห่างแบบใดห่างมากๆห่างจริงๆเลยครับ ถ้าที่นี่บ่ได้ผลประโยชน์ต้นน้อยครับ เอฟ ซี มาเบิ่งต้นนี้เป็นเป็นวิทยาทานเป็นแนวทางนะครับเนาะก่อนจะเข้าเรื่องครับ ออกหน่อยครับ ต้นนี้ก็ก็ถือว่าออกหน่อยครับ เอฟ ซี สองต้นนี้อยู่ในกลางสวนนะครับเนาะกลางสวนต้นยางเฮาสิน้อย แล้วก็ออกหน่อยครับ นี่เป็นข้อเปรียบเทียบตอนนี้จะพา เอฟ ซี มาเบิ่งต้นทางขอกๆนะครับเนาะต้นทางขอกๆต้นริมรั้วเลยครับ เอฟ ซี ว่ามันแตกต่างกันส่ำใดครับ นี่ครับ ถ้าต้นเริ่มออกมาทางขอกยางเริ่มออกหลายเลยครับ ออกหลายครับ นี่ครับ เอฟ ซี ออกหลายครับถูกครับก่อนหนึ่งเปรียบเทียบกับอยู่ทางในนี่แตกต่างกันหลายครับเบิ่งต้นนี้นำนี่เลยอ่าครับถ้วยเต็มถ้วยเนาะครับเนาะผมก็เลยอยากจะนำเสนอคลิปนี้โดยประสบการณ์และก็จากการสังเกตของผมเลยครับ เอฟ ซี ถ้าเฮาปลูกยางห่างๆหนึ่งเลยครับต้นใหญ่ เอฟ ซี สังเกตสี่ต้นนี้ก็ได้ครับสี่ต้นนี้นะมันมีหม่องตายหว่างครับเนาะคือตายหว่างหนึ่งต้นอยู่นั่นสองต้นนี้ก็ตายหว่างอยู่ว่างต่อเฮ็ดให้สี่ต้นนี้ใหญ่ใหญ่นี่ใหญ่ใหญ่เลยครับ เพราะว่ามันห่างไปมองนี่กลายเป็นความห่างไปเป็นหกคูณหกเลยครับเพราะว่าผมปลูกหกคูณสามเนาะตายออกกกหนึ่งก็คือเป็นหกเมตรเลยต้นนั้นตายออกกกหนึ่งคือห่างหกเมตรระหว่างร่องก็เป็นหกเมตรระหว่างสี่กกนี่คือกลายเป็นหกคูณหกเบิ่งเลยครับมีแต่กกใหญ่ๆถ้าให้เปรียบเทียบปริมาณน้ำยางนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี สังเกตเลย ต้นรอขอกรอขอกริมรั้วนี่เนาะครับกกที่ใหญ่งาสิหลายใบกระดกเนาะครับเนาะถ้าไปเปรียบเทียบใส่กกกลางสวน ส่วนมากสิมีแต่กกบ่อยากใหญ่นะครับเนาะเป็นเสมอกันอยู่ แต่ว่าบ่ใหญ่ส่ำรอขอกใบก็น้อยน้ำยางก็ออกออกหน่อยน้อยกว่ารอขอกครับสิน้อยกว่ารอขอกแน่นอน เพราะว่าหยังรอขอกรอขอกรอบรั้วรอบหยังเฮานี่ครับหนึ่งแหละครับ เขาหากินได้ไกลห่างออกไปได้ไกลเนาะครับเนาะรอบรั้วรอแดนสองกิ่งก้านสาขาบ่ค่อยหล่นง่ากะหลาย ก็เลยเฮ็ดให้กกใหญ่เมื่อกกใหญ่น้ำก็ออกหลาย ปัจจัยของเขาคือได้รับอากาศ ได้รับอากาศเต็มที่ พวกหลอกขอกหากหากินไกลได้กินพื้นที่ ระยะพื้นที่หากินหาอาหารเพิ่มเติมได้หลาย แต่เปรียบเทียบกับซุ่มหลอกขอกซุ่มซุ่มทางในนะครับเนาะพื้นที่หากินจำกัดใบก็แหย่กันใบก็เบียดเสียดกันเหลือแต่ยอด ใบก็น้อยกว่าหลอกขอก ลำต้นก็น้อยกว่าทั้งขอก ก็เฮ็ดให้ต้นน้อยก็เลยน้ำยางก็เลยออกหน่อยครับ เอฟ ซี ทั้งๆที่ทั้งในขอก กับทั้งกลาง เขาก็ใส่ปุ๋ยซ้ำๆกันเสมอกันบ่ได้มีการเอาเปรียบ แต่ว่ามันได้เปรียบเสียเปรียบมอง ทั้งขอกนี่มัน ได้รับแสงได้รับอากาศมากกว่าทั้งกลางนะครับแล้วก็รากของเขานี่เดิน เดินออกไปได้เป็นสิบเมตรสิบห้าเมตร เขาก็ได้กินอาหาร ในตรงนั้นนะครับเนาะเพราะว่าพื้นที่เขาหากินไกล มันก็เลยเป็นจุด สำคัญจุดแตกต่างนะครับเนาะว่า เขาสิเฮ็ดจั่งใดให้ต้นยางเฮา กกใหญ่ ง่าหลาย เขาก็ต้องมาปรับวิธีการปลูกบัดนี้ครับ เอฟ ซี ปรับวิธีการปลูกแบบใด ปรับโดยการปลูกห่างครับ เขาจะต้องปลูกแบบห่างๆแล้วห่างส่ำใดที่ผมอยากจะแนะนำถ้าไผ เอาไปพิจารณาเอาเนาะครับเนาะถ้าไปเชื่อผมคือผมอยากให้ปลูกหกคูณหกไปเลยครับ เอฟ ซี หกคูณหกนี่ครับ พื้นที่หากินสิไกล ง่าของเขาก็สิกว้างนี่ครับ ธรรมดาถ้าถ้ามันเบียดเสียดกันนะงางาหล่นงาหยังเหลือแต่ยอดหมดแล้วครับนี่ก็เห็นบ่ครับเบื้องต้นนี่ งาหลายเลยครับนี่ มันห่างนะครับ เอฟ ซี มันห่าง เมื่อเมื่อมันห่างต้นยางเขาก็สิใหญ่ ในเมื่อต้นยางเขาใหญ่ น้ำยางมันก็ออกหลายมันเป็น step step ตามมาเลยครับ เอฟ ซี ข้อดีของความห่าง นี่แหละครับเอาไปพิจารณาเบิ่ง บาดาเฮาบำรุงไป อายุเขาได้สิบห้าปียี่สิบปียี่สิบห้าปี เกิดอยาก ท้ายงท้ายารีดน้ำยางโอ้ยมันสิเอาขุคุณบ่ใส่เอาเนาะ เอฟ ซี เพราะว่าต้นเขาใหญ่เด้ แล้วก็มีขอยืนยันมาจากผู้เฮ็ดก่อน อยู่ภาคใต้เขาเคยกรีดยางมาครับเนาะ ต้นใหญ่ๆคันท่ายาเนี่ยบ่ต้องพูดถึงครับน้ำนี่ ถ้าจอกน้อยๆสำนี้นั้นเที่ยวเปลี่ยนจอกอยู่สามเทื่อสี่เทื่อต่อมือครับถ้าจอกน้อยๆคือของผมนี่มันต้องหาจอกใหญ่หากระโปงใหญ่มาใส่เลย ในเมื่อต้นเขาใหญ่แล้วนะครับ เอฟ ซี นี่แหละครับคือจุดประเด็นจุด สำคัญ ผมอยากแนะนำให้ เอฟ ซี เอาคลิปนี้ไปพิจารณาทั้งมือใหม่มือเก่าเอาไปพิจารณาเนาะครับเนาะว่าจะปลูกยางรอบต่อไปหรือว่าจะเริ่มปลูกยาง ควรจะปลูกในระยะใดดี และก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการปลูกห่างๆก็คือมันจะลดต้นทุนเนาะครับเนาะ จากที่ไร่หนึ่งเขาปลูกหกคูณสามสมัยโบราณหกคูณสาม มันได้แปด แปดสิบห้าต้นต่อไร่ ถ้าเขากลับมาปลูกหกคูณหกมันจะได้ประมาณสี่สิบสองต้นครับมันลดลงเท่าหนึ่ง และเปรียบเทียบการใส่ปุ๋ยนะครับเนาะ การใส่ปุ๋ยของต้นยาง ตามกรมวิชากรมวิชาการเขาแนะนำมาก็คือว่าให้ใส่ ให้ใส่ต้นละประมาณหนึ่งกิโลเนาะครับเนาะประมาณเนาะครับเนาะหรือว่าต้นละแปดขีดก็ได้ กับประมาณนี้เนาะครับเนาะ ถ้าเขาไม่มีแปดร้อยถ้าเขามีไร่หนึ่งมีแปดสิบต้นแปดสิบห้าต้นเขาก็ได้ใส่แปดสิบห้าโล ถ้าเขามาปลูกหกคูณหก เขากลับมาใส่ละต้นละกิโลคือเก่า มันก็เหลือสี่สิบต้นกะ กะไร่หนึ่งเขาก็จะได้ใส่แค่สี่สิบกิโลห่างกันหลายแล้วครับห่างลงเท่าหนึ่งแล้วครับ แปดสิบกิโลกับสี่สิบกิโลแปดสิบกิโลเกือบสองสอบแล้วสี่สิบกิโลก็เหลือแค่สอบหนึ่ง แต่ว่าผลประโยชน์เขาจะได้รับคือความห่างน้ำน้ำยางเขาก็ได้หลายคือเก่าเนาะเนาะ แล้วก็การกรีดกับบ่เมื่อยเนาะครับเนาะ สิบไร่ก็สิเหลืออยู่สี่ร้อยกก จากแปดร้อยกกก็เหลือสี่ร้อยกก การจัดหาการจัดการดูแลเขาก็ถูกลงเนาะครับเนาะโดยการใส่ปุ๋ย กรีดเขาก็กรีดน้อยลง แต่ผมบอกว่ามันจะได้น้ำยางมากขึ้นเพราะว่าอย่างไรถ้าต้นใหญ่มันจะได้ใส่โป๊ะใหญ่เลยครับ มันบ่ได้ใส่โป๊ะน้อยๆอย่างซี่เลยต้นยางเขาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นด้วยความห่างมันสิใหญ่แบบบ่หยุดบ่ยันบ่หยุดบ่ยั้งเนาะครับเนาะ ต้นยางเขาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นขึ้น เขาได้เปลี่ยนโป๊ะเปลี่ยนหยัง โป๊ะหนึ่งมันก็ โป๊ะละโลโลครึ่งเนาะครับโอ้ยบ่อยากเว้าเนาะครับเนาะ ผมคิดว่าบ่น้อยหน่าปลูกทีแน่นอนดีบ่ดีดีกว่าเลยครับ เอฟ ซี เอาเด้อครับเอาคลิปนี้ไปพิจารณาเบิ่ง เอฟ ซี มือใหม่ครับ มือใหม่มือเก่า ผมได้พิจารณาแล้วเนาะครับเนาะกงใหญ่ออกหลายแน่นอนโดยเฉพาะเลาะขอก เลาะขอกได้รับแสงหากเดินไกลได้รับแสงรับอากาศทั้งกลางเบียดเสียด การหากินมีที่พื้นที่จำกัด เบียดเสียดกันยอดเบียดเสียดกัน ใบได้รับแสงแต่ยอดเนาะครับใบกับบ่หลายนี่แหละครับจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆเอาไปพิจารณาเบิ่งครับสำหรับคลิปนี้กับผมมีหลายก็สิขอจบไปเพียงแค่นี้ ถ้า เอฟ ซี มีปัญหาหรือว่ามีข้อข้องใจตรงใดเกี่ยวกับยางพาราก็สอบถามเขามาได้คอมเมนต์เขามาได้เนาะครับ ผมก็มีประสบการณ์หลายปีเนาะครับเนาะทั้งอบรม ทั้งประสบการณ์จริงเนาะครับตอบให้ได้เบิดทุกอย่างครับสำหรับการ สำหรับการ ทำเกษตรสวนยางนะครับเนาะ คลิปนี้ก็จะขอจบไปเพียงแค่นี้แหละครับ